สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำรีวิวให้ป้าอยู่ที่หมู่บ้านสารอะไรใช่ไหมคะ
สารอะไร
ป้าชื่ออะไรคะ
ป้าดำ
ป้าชื่อป้าดำค่ะป้าดำกินกาแฟแม่มดมานานหรือยังคะ
กินมา เดือนฝ่าแหละ
กินมาเดือนฝ่าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมที่ตั้งแต่ป้ากินมา
ก็รู้สึกว่าผิวมันก็ดีขึ้นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็
นอกจากได้เรื่องผิวป้ายังได้เรื่องอะไรอีก
น้ำหนักก็ลด <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ใช่ค่ะ
พูดเรื่องจริงน้ำหนักลดผิวก็เหมือนจะขาวขึ้น
ค่ะ
อ่า
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็
ปวดขาปวดแข้งไหม
มัน ค่ามันก็เหมือนว่าก็ดีกว่าเดิมอ่ะมันก็ว่าหายมันยังไม่หายมันก็ยังปวดนะแต่มันก็ดีกว่าเก่า
อ่ะ อ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ยาเป็นอาหารเสริม
แล้วเบาหวาน
เออมันดีกว่าเดิม
ค่ะ
เบาหวานดีขึ้น
มันว่า เดินทำงานอะไรก็ คล่องกว่าเดิมอ่ะ
ค่ะค่ะ
คล่องกว่าที่ว่าไม่ได้กินอ่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วนอกจากเรื่องปวดเข่ายังมีเรื่องอื่นอีกไหมเอ่ย
ไม่มีอะไรก็ตาก็แจ้วแจ้วดี
อ๋อแจ๋วดีที่บอกว่าเป็นเบาหวานไม่
ค่ะค่ะ
ไม่ขึ้นตา
ขึ้น อ่า
ตรวจมาแล้วไม่ขึ้น
อืมค่ะตอนนี้เบาหวานอยู่ที่เท่าไหร่คะ
108
108คงที่ไม่มีเพิ่มใช่ไหมคะ
คงที่ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
อืมขอบคุณค่ะ
อ่าหน้าผ่องไหม
จ้า
หน้าผ่องหน้า
นี่เป็นวิทยาทานให้คนอื่นๆนะคะที่ทำรีวิวเนี่ยค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ